มื้อนี้แว่นก็จะมาปลูกผักพร้อมกับวิธีการดูแลผักของแว่นให้ทุกคนได้เบิ่งค่ะ นี่เป็นต้นมะเขือยาวที่แว่นเพิ่งซื้อมาเลยค่ะนี่ก็เป็นดินที่แว่นผสมแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยไว้เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
เวลาปลูกใส่ถุงปุ๋ยแว่นรู้สึกว่ามันงามกว่าปลูกลงดิน และที่ชอบซื้อมาปลูกก็เพราะว่ามันเป็นต้นใหญ่ๆเลย เพราะว่าบางทีก้ามันก็ไม่ขึ้นแว่นซื้อมาจากตลาดใกล้บ้าน
แว่น
สี่ต้นซาวห้าบาทก็โอเคนะทุกคน ต้นใหญ่ขนาดนี้ แต่แว่นจะปลูกแค่สามต้น ต้นหนึ่งมันเล็กไปแว่นก็ไม่เอา พอปลูกแล้วแล้วคุณสามีก็เตรียมน้ำมารดให้เลยจ้าแรกๆต้องรดน้ำเยอะๆแล้วก็เอาวางไว้ที่ร่มด้วยแว่นก็จะมาใส่ไบโอชารอบๆโคนต้นผักของแว่นด้วยนะคะไบโอชาคือถ่านชีวภาพที่ผลิตจากมวลเช่นเศษไม้กิ่งไม้หรือเศษวัสดุจากการเกษตรผ่านขบวนการเผาด้วยอุณหภูมิสูง
ตอนปลูกแล้ว แล้ว ใบ เช่น ที่
ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย องศาเซลเซียส และควบคุมอากาศทำให้เป็นถ่านที่มีสัดส่วนคาร์บอนคงตัวสูง พริกของแว่นก็กำลังสวยเลย เดี๋ยวแว่นก็จะโรยแบบนี้ทุกๆต้นเลยนะคะ และถ่านไบโอชายังมีอัตราการสลายตัวยาวนานหลายร้อยปีจนถึง
และ
หนึ่งพัน ปีเลยนะ ว้าว ดูใบกะเพราของแว่นก็กำลังงามเลยค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งที่แว่นเพิ่งซื้อมาปลูก ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดแล้ว แต่ก็ป่งหน่อออกมาให้ชื่นใจ และนี่ก็เป็นต้นแตงกวาที่แว่นเฝ้ามองทุกวันทุกวันเลย อ๋อจะบอกว่าถ่านไบโอชาไม่ใช่ปุ๋ยนะคะ ยังต้องใส่ปุ๋ยอยู่ แว่นนึกขึ้นได้ว่าแว่นมีต้นกระถินอยู่ที่แว่นเพาะเม็ดไว้ เดี๋ยวแว่นจะมาผสมดินปลูกกันเลย แว่นก็จะผสมไบโอชาลงไปหนึ่งส่วนสิบของดินนะคะ ผสมเพื่อให้ดินมีความพูนสูง มีความสามารถในการดูดซับสูง มีความเป็นประจุไฟฟ้าอ่อนๆ
มี
ที่ช่วยในการดูดซึมแร่ธาตุ เป็นที่อยู่ให้กับจุลินทรีย์ในดิน เพิ่มความสามารถในการอุ้มน้ำการการสูญเสียแร่ธาตุในดินจากการชะล้าง
ป้อง
ลดความเป็นกรดและโลหะหนักในดิน ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ไบโอชาช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคือดินตรงนี้มันเป็นดินเหนียวนะทุกคนก็เลยใส่ถุงปุ๋ยปลูก เพราะว่าเดี๋ยวไบโอชาก็จะไปช่วยปรับปรุงดิน ตอนนี้ดินก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะทุกคน ปลูกผักก็เริ่มงามขึ้นเรื่อยๆ วิธีเอาต้นไม้ออกจากเบ้านะคะ เราก็จะใส่แบบนี้เลยค่ะ นี่จับเบาๆ แล้วก็ แว่นว่ามันใหญ่ไปแว่นก็จะเอาหินออกนิดนึง แล้วก็ปลูกลงไปเลยแบบนี้ค่ะ ง่ายๆมากเลยอ่ะ ปลูกผักกว่าจะขุดดินแล้วก็เอามาใส่ถุงปุ๋ยได้แต่ละถุงก็เหนื่อยอยู่นะทุกคนแต่เหนื่อยก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมาดูผักงามๆ ก็ชื่นตาชื่นใจแล้วก็มีความสุข มี เอฟ ซี บอกว่าอันนี้เป็นต้นผักกระโดน ไม่ใช่ผักกระโดนนะทุกคน มันคือต้นผักสลัดคอส แล้วนี่ก็เป็นใบขึ้นไส้กำลังงามเลยค่ะ และนี่ก็เป็นต้นหอมแล้วก็พริกเจ็ดสี ใบถั่วพูก็เขียวงามค่ะทุกคนเนี่ยที่งามที่สุดเลยก็คือใบเตย อันนี้เป็นต้นชิ่งฉูฉ่าย แว่นไม่รู้ว่าทำอะไรกินได้บ้าง ถ้าใครรู้บอกแว่นหน่อยนะคะ แล้วก็กำลังปลูกผักชีเพิ่มเพื่อจะให้ได้มีกินเรื่อยๆ ใบกะเพราก็พอได้เก็บกิน และนี่ทุกคนมีต้นแตงโมด้วย แล้วก็ ต้นเล็กๆแค่นี้ออกลูกมาให้เห็นแล้วอ่ะอันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อแล้วส่วนซื่นสมจันอะไรสักอย่าง ก็แบบเริ่มงามแล้วก็เลื้อยขึ้นไปแล้ว อันนี้เป็นน้องก้อนทองนะคะ นี่ค่ะทุกคนถ้าขี้เกียจเอาใส่ถุงปุ๋ยก็ปลูกลงดินแบบนี้เลย ก็จะใส่ถ่านไบโอชาลงไปด้วยทำไมถึงปลูกน้อยอะไรงี้เหมือนทำเล่นๆใช่ไหมทุกคนบางทีแว่นก็ไม่มีเวลาดูแล
ทำ
ไม่มีเวลามาปลูกบางทีแบบ แว่นปลูกวันละต้นสองต้นเอง บางวันก็ไม่ได้ปลูก บางวันยังไม่ได้รดน้ำเลย แต่ผักเราก็ไม่ตายนะ เพราะว่าแว่นมีถ่านไบโอชาที่มาช่วยดูแลผักให้ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนขี้ลืมรดน้ำ คนไม่มีเวลา และก็คนที่อยู่ในเมืองอย่างเรา สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Lazada และก็ Shopee เดี๋ยวแว่นแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ